สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบอวัยวะในร่างกายของเรา ซึ่งเราจะเรียนรู้ในเรื่องของอวัยวะในส่วนไหน นักเรียนลองทายกันเข้ามาดูสิครับว่า คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในอวัยวะส่วนใดของร่างกาย
อันนี้เป็นสไลด์แผ่นแรกนะครับ ตอนออกมาเลยก็อสุจิก็จะยังนิ่งอยู่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมทำสไลด์ติดแบบอัดแน่นเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้เขาขยับตัวไม่ได้นะครับ ส่วนอันต่อไปจะเป็นสไลด์อีกแผ่นหนึ่งนะครับ จะแดนกันมากเลยครับ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นั่นเอง มีนักเรียนคนใดที่ทายถูกบ้างครับ ระบบสืบพันธุ์ มนุษย์มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เกิดจากการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์เพศชาย คือเซลล์อสุจิ กับเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง คือเซลล์ไข่ เมื่อเซลล์สืบพันธุ์ทั้งสองเพศปฏิสนธิกันจะได้ไซโกต แบ่งเซลล์เป็นเอ็มบริโอ และเจริญเติบโตเป็นทารก ระบบสืบพันธุ์เพศชาย ระบบสืบพันธุ์เพศชายประกอบไปด้วย หนึ่ง อัณฑะ อัณฑะมีหนึ่งคู่ อยู่ภายในถุงอัณฑะ ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเพศชาย และสร้างเซลล์อสุจิ สอง ถุงอัณฑะ ทำหน้าที่ในการห่อหุ้มอัณฑะ และปรับอุณหภูมิของอัณฑะให้ต่ำกว่าอุณหภูมิปกติของร่างกาย ประมาณ สาม องศาเซลเซียส สาม หลอดเก็บอสุจิ อยู่ด้านบนของอัณฑะ ทำหน้าที่เก็บอสุจิที่สร้างมาจากอัณฑะ สี่ หลอดนำอสุจิ เป็นทางผ่านของเซลล์อสุจิที่สร้างจากอัณฑะ ห้า ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ มีสภาพเป็นเบสอ่อนๆ ประกอบด้วยน้ำ สารเมือก กรดอะมิโน และน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ที่เป็นอาหารของเซลล์อสุจิ หก ต่อมลูกหมาก หลั่งสารที่มีสมบัติเป็นเบสเพื่อลดความเป็นกรดในช่องคลอดของเพศหญิง เจ็ด ต่อมคาวเปอร์ สร้างสารหล่อลื่นช่วยให้เซลล์อสุจิเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น แปด องคชาต เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกร่างกาย ซึ่งเป็นทางผ่านของอสุจิออกจากร่างกาย การสร้างเซลล์อสุจิ เซลล์อสุจิถูกสร้างจากอัณฑะ และเคลื่อนที่มายังหลอดเก็บอสุจิ ซึ่งเป็นแหล่งพัฒนาเซลล์อสุจิ เมื่อมีการหลั่งอสุจิ เซลล์อสุจิจะถูกลำเลียงตามหลอดนำอสุจิไปยังท่อปัสสาวะ ซึ่งมีการหลั่งของเหลวจากต่อมต่างๆมารวมกัน เราเรียกว่าน้ำอสุจิ เพศชายจะเริ่มมีการสร้างเซลล์อสุจิเมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี และจะสามารถสร้างได้ตลอดชีวิต ส่วนประกอบของเซลล์อสุจิ จะประกอบไปด้วย สาม ส่วน ส่วนที่หนึ่งได้แก่ส่วนหัว มีนิวเคลียสที่บรรจุสารพันธุกรรมซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยถุงอะโครโซม ที่ประกอบไปด้วยเอนไซม์สำหรับเจาะเยื่อหุ้มเซลล์ไข่ ส่วนลำตัวมีไมโทคอนเดรียทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานสำหรับการเคลื่อนที่ ส่วนหางจะประกอบด้วยแฟลเจลลัมในการเคลื่อนที่ ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงประกอบไปด้วย หนึ่ง รังไข่ รังไข่มีทั้งหมดสองอันอยู่ด้านข้างของมดลูก ทำหน้าที่ในการผลิตเซลล์ไข่และฮอร์โมนเพศหญิง สอง ท่อนำไข่หรือปีกมดลูก ทำหน้าที่เป็นทางเชื่อมระหว่างรังไข่กับมดลูก เป็นบริเวณที่เกิดการปฏิสนธิของเซลล์อสุจิกับเซลล์ไข่ สาม มดลูก อยู่บริเวณอุ้งเชิงกรานระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับทวารหนัก เป็นบริเวณที่ฝังตัวของเอ็มบริโอและการเจริญเติบโตของทารก สี่ ช่องคลอด อยู่ต่อจากมดลูก ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบจึงยืดหยุ่นได้ เป็นทางผ่านของเซลล์อสุจิเข้าสู่มดลูก และเป็นทางออกของทารกเมื่อครบกำหนดคลอด การสร้างเซลล์ไข่ เซลล์ไข่ที่เจริญเติบโตเต็มที่ และพร้อมที่จะได้รับการผสม เราจะเรียกว่าไข่สุก ซึ่งจะเคลื่อนที่จากรังไข่เข้าสู่ปีกมดลูก เรียกกระบวนการนี้ว่าการตกไข่ ขั้นตอนการตกไข่ หนึ่ง เซลล์ไข่เจริญเติบโตและพัฒนาอยู่ในรังไข่ สอง เมื่อเซลล์ไข่สุกจะตกจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่ สาม เซลล์ไข่เคลื่อนไปยังผนังมดลูกที่หนาตัวเพื่อเตรียมพร้อมรับการฝังตัว สี่ หากเซลล์ไข่ไม่ถูกปฏิสนธิจะสลายตัว ผนังมดลูกและหลอดเลือดหลุดกลายเป็นประจำเดือน